สวัสดีครับ อูช่างทูล ครับสารคาม บ้านหนองโนตำบลหนองยาวมาส่งสาลีพ่วงรุ่นใหญ่ลูกค้า ครับ ตำบลหนองใหญ่อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ ครับตัวนี้ยาวอยู่3 เมตร 80ควบกว้างตามริมนอกก็อยู่เมตรประมาณเมตร 90เปิดคางทั้ง3ทาง ครับ ใส่เผาของ6 ล้อ 110เป็นเผานอกครับ เผานอกกระทะ4ใบเป็นกระทะไม่แกะกล่องทั้งหมดครับ4ใบ ตัวนี้ขั้นนี้ลูกค้าสั่งเป็นเหล็กล่างหนาหาสับบนราง ตรงเป็นเหล็กล่างหนา3นะครับ รถไถบ่คันมาแต่ว่าสั่งพ่วงมาหอดก้อนรถไถ <laughs> รถพ่วงอีกประมาณจัก
โอนว่า
มาเมื่อไรตารถพ่วง
โอนสงกรานต์นู่นก็ว่า
รถไฟก้อนสงกรานต์มานะ
ว่าโอนสงกรานต์นี่มันหลังสงกรานต์อยู่
โอ้รถ <laughs> จนวันหลังสงกรานต์แล้วท่านมาจนรถพ่วงเร็วก็รถไถขนาดรถไถเพิ่นมีโรงงานผลิต คนงานเพิ่นเป็นหมักพันเป็นหมื่นคนยังช้าก็เฮาอีกเสืออยู่เด้นี่ <laughs> อันนี้ถือว่าช้าครับเพิ่นก็สั่งจองได้แป2 เดือนเขาได้มาส่ง คันนี้ก็ได้
นี่ก็ว่าวันที่6ไม่รู้วันที่6ที่อะไรอีกนี่
ทีมงานเฮากำลังเอา ขาตั้งเอาหยังลง เอาต่อรถออกกัน แล่นรถออกกัน ครับ กลับไปลงโดนแล้วคลิปก็ได้ ไปส่ง 2-3 เที่ยวก็บ่ลงจักคลิปเพราะว่า คุยกันว่าโอ้ยมันลงไปคักก็เฮ็ดบ่ทันเพิ่นได้บ่ทันก็เลยเอามันห่างหายโดนอะไรก็ลงไปจักหน่อยทันบ่ทันก็ว่ากันอีกทีหลัง ผู้เพิ่นรอได้ก็จังค่อยเฮ็ดรอบ่ได้ก็ จังค่อยว่ากันนะครับเพราะช่วงนี้งานชิวก็ยัง เหลืออยู่หลายคันอยู่ ครับ สำหรับลูกค้าที่สั่งจองยังก็ เพียไปเด้อครับประมาณยังต่ำกว่าเดือนครึ่งหรือว่า2 เดือนครับยังค่อยสิได้ช่วงนี้ เพราะว่าคันเร็วๆนี่ทางอู่ก็สิบ่รับครับ เพราะว่างานเก่าก็ยังเหลืออยู่ ถ้าลูกค้าชัยภูมิได้เห็นคลิปนี้ก็รอจักหน่อยเด้อของไอ้อำเภออิหยังก็ ที่สั่งไว้แหละ <laughs> เป็นตัวใหญ่กันล่ะ อีกบ่นานเกินรอดอก เดือนพฤษภานี่ได้แท้ละ คิวต่อไปคิว2คิวนี่แหละ ครับ ตัวใหญ่ตัวน้อยก็มีครับ สนจิตสนใจก็โทรหาเฮาคือเก่านั่นแหละเบอร์โทรก็ลงไว้ใต้คลิป ราคาก็คุยกันได้ ครับตัวนี้ราคาอยู่55,000ครับ ตามความยาวมันยาว3 เมตร 80 3 เมตร 50ก็มีก็แล้วแต่สิสั่งนะครับ สีสันก็ประมาณนี้ เหล็กก็อยู่เจียดกลางๆครับ บ่บางบ่หนาแต่อยู่เจียดกลางๆพอดี แต่การันตีของกระทะนี่เป็นกระทะไม้ทั้ง4ใบเลย เผาก็งามครับเผามัน ครับ ประมาณนี้แหละครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็สิ ไปสำนีก่อนนะครับเนาะ ครับสวัสดีครับขอบคุณหลายๆครับ